ไปตรงนี้แล้วกัน
Oh.
โอเคอยู่ตรงนี้นะเราอยู่ตรงนี้กันนะ ได้นะได้นะ ตอนนี้อะได้ตอนอื่นไม่รู้เดี๋ยวรอดูกันโอเค เก้าอี้มาเก้าอี้มา เก้าอี้มาอีก3 วิเราจะผิวปากครั้งแรกกัน2 1 0ผมผิวปากแล้ว โอ้โหไปแล้วเพื่อนเพื่อน ไปเลยตามเพื่อนไปเอา เพื่อนเพื่อนรอดไหมเพื่อนรอดว่ะเพื่อนรอดว่ะทุกคน เพื่อนรอดว่ะเอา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 แล้วมันตายแล้วเหลือ3 ชิ้นแล้วเกมเพิ่งเริ่ม เกมเพิ่งเริ่มเหลือ3 ชิ้นแล้วอ่ะเร็วมากอ่ะ ผมไปข้างหน้าดีไหม ผมไปที่จุดข้างหน้าดีกว่าหวังว่าไม่มีใครเห็นนะ โอเคผมมานี่แล้ว อันนี้ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ขึ้นได้ มีเสียงคนมาซ้ายมือเมื่อกี้ครับผมเลยวิ่งมา โอเคตอนนี้ผมแอบตรงนี้ก่อนผมแอบตรงนี้ก่อน มีคนมาพอดีว่ะโอ้โหผิวปากดังซะด้วยว่ะ โอเคมีคนมาซ้ายมือว่ะ โอเคเมื่อกี้มีคนวิ่งไปทางนู้น มีคนนึงวิ่งไปทางนู้นแล้วแวบๆโอเคเราขึ้นได้เราขึ้นได้เราขึ้นเก้าอี้ได้ ผมผิวปากแล้ว โอเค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  โอเคยังรอดอยู่ยังรอดอยู่2 ชิ้นครับ เฮ้ยเฮ้ยมีคนมาว่ะ ผมกำลังจะผิวปากครั้งนึง ผมผิวปากแล้ว มีคนมาว่ะ
The mission clock is expiring.
แล้วทำไมมันไปไม่ได้เนี่ย ไปวิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียวโอ้โหสวยแล้วว่ะ ไปโอ้โหยังโดนอีกเหรอโอ้โหได้เป็นของใหญ่โคตรซวยโคตรซวยได้เป็นของใหญ่โคตรซวยได้เป็นของใหญ่ อีก3 วิจะจบเกมแล้วอีก3 วิจะจบเกมแล้วทุกคนอีก3 วิอีก3 วิอีก3โอ้โหผม ชนะว่ะ
You performed as expected, Karau. Prepare to redeploy.
โอ้โหผมชนะว่ะหนีไปด้วยชนะไปด้วยว่ะทุกคน
Oh.
ได้เป็นเศษโซลาร์เซลล์อะ แอบในเพื่อนนะ โอเคผมจะแอบในเพื่อนนะ เพื่อนไม่น่ากระโดดหรอกผมว่า แต่ผมจะแอบตรงนี้แหละผมจะแอบในเพื่อน อีกทีหนึ่ง ตรงนี้จะมีเสียงผิวปาก พร้อมกัน2ครั้ง ทับกัน2ครั้ง เพราะมี2คนผมกับเพื่อนอยู่ในนี้ตรงนี้ มีคนตายไปแล้วคนหนึ่ง มีคนตายโอ้เพื่อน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 ไกลมากเลยไม่รู้จะยิงกันไหมโอ้ตายไปแล้ว ตายไปแล้ว โอ้ตรงนั้น5คน โอ้โหตรงนั้นมีคนอยู่กัน5คนเลยอ่ะ อือหือ โนมีคนมาแล้วมีคนมา โอเคตรงนี้มีคนอยู่เยอะเลยโอ้โหเริ่มมากันแล้วเริ่มมากันแล้วทุกคน เขาเริ่มมากันแล้วเขาเริ่มมากันทางนี้แล้วเพราะมีเสียงผิวปากเยอะ ตอนนี้เหลือ3ชิ้นทุกคน มีคนมาแล้วมีคนมาแล้วมีคนมาแล้ว มีคนมาแล้ว เตรียมตัวครับ เตรียมตัวครับ โอเคเขาไม่ยิงเขาไม่ยิงเขาไม่ยิง เขาไม่ยิง กำลังผิวปากอีกครั้งแล้ว เขาวิ่งกลับขึ้นมา โดนว่ะ โอเคเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปเฮ้ยเชื่อผมก็โดนว่ะ โอเคโอเคโอเคเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้ว เพื่อนไปแล้วแต่ผมยังอยู่นะผมอยู่ข้างในนะ โอเคเพื่อนตายแล้วเพื่อนตายแล้วตอนเหลือผมกับเพื่อนอีกคนนึงตอนนี้ เหลือผมกับเพื่อนอีกคนนึง มีคนมาแล้วมีคนมาแล้ว อีก5วิผมจะผิวปากแล้ว อีก5วิผมจะผิวปากแล้ว โอเคโอเคผิวปากแล้ว โอเคมันยิงไม่โดนว่ะมันยิงโดนก้อนหินก้อนด้านล่างว่ะ โอเคเฮ้ยนี่ผมไม่ได้เป็นก้อนหินนะผมบอกไว้ก่อนนะผมไม่ได้เป็นก้อนหิน ผมไม่ได้เป็นก้อนหินผมอยู่ในก้อนหิน อีกทีหนึ่ง โอเค ผมกำลังจะผิวปากอีกหนึ่งครั้ง โอเคโอเค ตอนนี้ผมไม่ได้เป็นก้อนหินซะด้วยซ้ำ แต่ผมต้องมาลุ้นว่าแม่ก้อนหินนี้
It's now or never.
โอเคผม ผิวปาก แล้ว
MTC is low.
อีก30วิทุกคนเกมจะจบแล้ว เกมจะจบแบบไม่มีใครยิงผมไม่มีใครเห็นผม ไปเราไปซิ่งกันดีกว่าไป เราไปซิ่งกันดีกว่า เรามาซิ่งกันดีกว่า โอเค
The battle is won, comrades, but the struggle continues.
ชนะแบบสบาย สบายเลย ชนะแบบสบายสบายเลย โอเคได้เป็นเบสเพย์ด้วยเห็นไหมโคตรเท่
Oh.
ตรงนี้ได้ไหมทุกคนไม่ได้ คุณก็ปั่นเกิน โอเคตรงนี้แหละตรงที่เงาลงนี่แหละ คือที่ที่เราจะอยู่กัน จุดที่เงาลงแสงเงาปะทะอย่างดี คือที่ที่เราจะอยู่กันทุกคน สวยงามไหม เพื่อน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  ทำไมทุกคนอยู่ตรงนี้หมดเลยอ่ะ มีคนมาแล้วมีคนมาแล้ว โอ้ยิงกันตูตะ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  เอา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 เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อน มีคนมองไม่เห็นเพื่อนจริงเหรอ เอานู่นอีกคนหนึ่งนู่นก็อีกคนหนึ่งเอานู่นก็อีกคนหนึ่งเอานี่เพื่อนกระโดดเอา ไอ้นู่นก็วิ่งหนี เอานู่นก็มาอีกคนหนึ่งเอาเอา โหมันจริงๆว่ะ ไอ้นู่นก็ยังหาที่ลงยังไม่ได้เลยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ผมอยู่เงียบๆตรงนี้แหละ ผมก็อย่าผิวปากละ มีคนมาว่ะ ไปทางโน้นไปทางโน้นไปทางโน้นเออดีสวย สวยงามมากสวยงามมากโอเคตอนนี้เหลือ3ชิ้น เหลือ3ชิ้น คือผมตั้งโดยตรงนี้คนหนึ่งกับเพื่อนอีก2คน เพื่อนมาแล้ว เพื่อนมาแล้ว เดี๋ยวถ้าผมโดนยิงผมจะวิ่งเข้าหาเพื่อนก่อน มึงไม่มีตากันเหรอ เอ้ย มึง อะไรครับเนี่ยตานี้ คือแบบ เพื่อนก็อยู่ตรงนี้แล้วผมก็อยู่ตรงนี้ ขยับแล้วขยับแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว ไม่ใช่เพื่อนกลับมาอีกแล้วโอ๊ยผมปวดหัวแทน ผมปวดหัวแทน นั่นแหละยิงมันเลยยิงมันเลยหัวหน้ายิงมันเลยหัวหน้า ไปเลยหัวหน้า ล่ามันไปทางนู้นเลยไปให้หมดไปให้หมด เยี่ยม เยี่ยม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  ผมผิวปากแล้ว นู่นนู่น
Mission clock expiring.
เพื่อนอยู่นู่นเพื่อนอยู่นู่นเว็บหนึ่งไม่รู้ใครเห็นไหม อ้าวเพื่อนตายแล้วเหลือผมคนเดียวทุกคน เหลือผมคนเดียวเหลือผมคนเดียว เหลือผมคนเดียว เหลือผมคนเดียวว่ะโคตรเจ๋งว่ะ โคตรเจ๋งว่ะ เอาดิ เอาดิเอาดิ ใครจะไปคิด เก้าอี้โง่ๆตัวเดียว โอเค
Well executed, HVA.
ผมพาทีม ชนะอีกแล้วทุกคน
Continue on mission.
ผมพาทีมชนะอีกแล้ว ผมพาทีมชนะอีกแล้วไม่มีใครแม้แต่จะเห็นผม